สวัสดีครับ AppDisqus ครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องมือถือรุ่นใหม่ของ i-mobile นะครับ เป็นมือถือรุ่น IQX OZZY นะครับ ก็เป็นเรือธงนะฮะ เป็นเรือธงในฝั่งของ DTV ครับ ก็คือรุ่นนี้สามารถรับชมดิจิตอลทีวีได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งเน็ตครับ เนี่ยฮะจุดเด่นนะฮะก็จะมีCPU Octa Core นะครับเนี่ยครับ 8 หัวนะฮะ แล้วก็ระบบกันสั่นครับ OIS ครับ ก็คือกันสั่นแบบฮาร์ดแวร์เลยฮะ ก็ไม่ใช่ซอฟต์แวร์นะครับ เหมือนบางรุ่นที่ราคาค่อนข้างสูงกว่านี้นะฮะ แต่ว่ายังให้มาแค่ซอฟต์แวร์กันสั่นนะครับ แต่ว่าตัวนี้รองรับกันสั่นแบบ OIS เลยครับ ก็คือกันสั่นแบบฮาร์ดแวร์นะฮะในตัว โอเคครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังเรื่องสเปคกันนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะฮะก็จะมีหน้าจอขนาด 5.2 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ IPS ครับ ความละเอียด Full HD 1080p นะฮะ ตอนงานเปิดตัวเนี่ย ผมได้ลองเล่นแล้วนะฮะ ก็หน้าจอคมชัดดีครับ สวยงามครับ แล้วก็ CPU เนี่ยเป็น Octa Core นะครับ2 กิกครับ ก็แรงน่าดูนะฮะ แล้วก็รองรับ 3G ครับ รุ่นนี้ 3G รองรับ 850 2001 ครับ ก็คือว่ามันสามารถรองรับ3G ของ dtac แล้วก็ True ได้นะฮะ รวมทั้ง Cat ด้วยครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เล่นได้ทุกค่ายครับ รวมทั้ง AIS ด้วยนะครับ เพราะว่ารองรับ 2001 ด้วยครับ เนี่ยครับ 850 2001 นะครับ ที่หลายๆคนถามหาฮะอยากได้ตัวนี้กันนะฮะ แล้วก็ตัวนี้หน่วยความจำภายในนะฮะ มีอยู่ทั้งหมด 16 กิกครับ แล้วก็แรม 2 กิก สามารถเพิ่มภายนอกได้สูงสุด 32 กิกนะครับ สำหรับเรื่องหน่วยความจำภายนอกเนี่ย ผมว่า 64 ก็น่าจะรองรับนะ ก็ต้องลองใส่ดูครับว่ามันใส่ได้หรือเปล่านะครับสำหรับกล้องรุ่นนี้นะฮะ ความละเอียดอยู่ที่ 18 ล้านพิกเซลนะครับ เนี่ยครับ ความละเอียดสูงนะฮะ 18 ล้านพิกเซลเลยครับ มาพร้อม auto focus แล้วก็ระบบกันสั่น OIS ครับ แล้วก็บวกไฟแฟลชนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยความละเอียด 8 ล้านพิกเซลครับ แล้วก็มีไฟแฟลชด้วยนะครับ เนี่ยครับ สำหรับรุ่นนี้นะฮะก็รองรับเนี่ยครับดิจิตอลทีวีนะครับ DVB-T2 นะฮะ ก็รับชมดิจิตอลทีวีได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ เป็นจุดเด่นของรุ่นนี้เลย แล้วก็ขนาดตัวเครื่องนะครับก็บางๆครับ บางเพียง 8.8 มิลเท่านั้นนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะฮะให้มา 2,300 มิลลิแอมป์ครับ ก็ถือว่า ให้มากลางๆนะ ไม่ถึงกับสูงมาก แต่ก็ไม่น้อยฮะ แล้วก็รุ่นนี้ ใช้งานโดยที่มาพร้อมกับระบบ Android นะครับ 4.4 KitKat ครับ เนี่ยครับ เป็น KitKat แล้วนะครับ เดี๋ยวมาแกะกล่องให้ชมกันนะครับ เนี่ยครับ กล่องของ i-mobile IQ X OZZY นะครับ สวยหรูดีนะฮะ เป็น 2 ชั้นเลยครับ นี่ครับ เป็นกล่องแบบ2ชั้นนะฮะ กระดาษแข็งฮะ เนี่ยครับ กล่อง 2 ชั้นนะครับ เปิดดูนะฮะนี่ครับ สวยงามดีนะฮะ แต่ผมสะดุดตรงนี้นิดนึงฮะที่เขาบอกว่า กรุณาใช้มือถือเครื่องนี้ร่วมกับสายชาร์จอุปกรณ์ในกล่องเท่านั้น ขู่หรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> ปกติผมใช้กับสายอื่นได้แบบมั่วๆเลยนะฮะ ก็ยังใช้ได้ครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกครับ เขาคงเตือนไว้เท่านั้นเองฮะ เนี่ยครับตัวเครื่องนะครับ IQ X OZZY ครับ อยู่นี่ฮะ มาดูในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ ก็มีคู่มือครับ เนี่ยครับ คู่มือฮะ ให้มาหนาเลยนะฮะ คู่มือหนามากครับ เนี่ยครับ ภาษาไทยล้วนๆครับ ผมว่าถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ย อ่านในคู่มือนะจะมีบอกหมดนะฮะเนี่ย เพราะหนามากเลยครับ โอ้ ค่อนข้างหลายชั้นนะฮะ เนี่ยครับ แล้วก็มีกันรอยมาให้ด้วยนะครับ กันรอยตรงรุ่นครับ มีมาให้ด้วย นี่ครับ มีสติกเกอร์นะครับ เนี่ยครับ มีคูปองฮะ แล้วก็มีเคสมาให้นะครับ ก็เป็นคริสตัลเคสครับ เนี่ยครับ เป็นคริสตัลเคสครับ นี่ครับ เป็นคริสตัลเคสตรงรุ่นใสๆนะครับ เนี่ยเขาเข้าใจคนใช้ i-mobile นะฮะ ค่อนข้างหาเคสยากครับ ก็มีมาให้เลย แต่หลังๆเนี่ยผมว่า i-mobile เคสเยอะนะ อย่างพระราม2เนี่ย อย่างผมอยู่บิ๊กซีพระราม2ใกล้ๆบิ๊กซีเนี่ยผมว่าเคสเพียบเลยฮะของ i-mobile เนี่ยครับ แล้วก็ มีกล่องสีดำมาให้นะฮะ แน่นอนครับ ก็ต้องเป็นพวก อุปกรณ์ต่างๆนะฮะ ให้แยกมา เอ๊ะผมว่าเขาทำหรูหราดีนะ มีแยกแบบนี้ให้ด้วย นี่ครับ ของในกล่องนะครับ เนี่ยครับ ก็มีหัวปลั๊กนะครับ นี่ครับ หัวปลั๊กนะฮะ แล้วก็ ฐานฮะสำหรับ วางเครื่องครับ เพราะว่าเราต้องตั้งเครื่องเพื่อดูหนังใช่ไหมฮะ เพราะมันรองรับ DTV อันนี้ก็เหมาะเลยฮะสำหรับตั้งเครื่องนะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ มีหูฟังฮะ เนี่ยครับ หูฟังนะฮะ หูฟังเนี่ยจะเป็นแบบ มันก็ไม่เชิง earbud นะ มันเป็นหูแบบ สอดเข้าไป เหมือนกับวางอยู่บน รูหูนะ เหมือนเป็น on ear ป่ะเขาเรียก on ear กันหรือเปล่าฮะแบบนี้ น่าจะใช่นะครับ เนี่ยครับ แล้วก็ เนี่ยครับ สาย micro USB นะครับ นี่ครับ สีดำมีมาให้นะฮะ ก็ดูแล้วอุปกรณ์ก็มาตรฐานนะครับ เนี่ยครับ มีเท่านี้ฮะ นี่ครับตัวเครื่องนะครับเห็นกันชัดๆของ OZZY ครับ นี่ครับ i-mobile IQ X OZZY นะฮะเห็นกันชัดๆนะฮะข้างหน้าก็มีสติกเกอร์บอกสเปคคร่าวๆนะครับเนี่ยครับกล้อง 18 ล้านนะครับมี OIS แล้วก็ CPU เป็น Octa Core 8 หัวนะฮะแล้วก็2 กิกนะครับ เนี่ยครับหน่วยความจำ16 กิก RAM 2 กิกแล้วเนี่ยครับรองรับดิจิตอลทีวีนะฮะแล้วก็หน้าจอ 5.2 Full HD Android 4.4 KitKat และรุ่นนี้แน่นอนครับมาพร้อมกับเป็น 2 ซิมนะฮะโดยที่ซิมแรกเนี่ยจะเป็นรองรับ 3G ส่วนซิมที่2เนี่ยจะเป็น GSM ธรรมดานะครับ 2G ครับ เนี่ยครับระบุไว้ชัดเจนนะฮะแล้วก็เป็น 3G 850 2001 ครับ เนี่ยครับด้านหลัง จะเป็นสักๆหน่อยนะฮะเนี่ยครับจะสักๆหน่อยนะครับ เนี่ยครับ ก็เป็นพลาสติกเนื้อดีนะฮะผมว่าดูสวยดีครับออกสักๆหน่อยแล้วก็ตรง เลนส์กล้องนี่นะครับ ทำไมดูฟ้าๆน่าจะเป็นเพราะกันรอยนะฮะเนี่ยครับผมว่าน่าจะเป็นเพราะกันรอยอยู่นะฮะเนี่ยครับ เดี๋ยวจะแกะให้ดูอีกแล้วกันฮะตอนที่ review จริงๆแล้ว เนี่ยครับยังแปะ <laughs> กระดาษอยู่เลยนะฮะว่าเป็นเครื่องที่13ครับ เนี่ยผมได้มาตอนที่เป็นบ้านผีสิงด้วยนะปีนี้ i-mobile จัดงานที่บ้านผีสิงครับแล้วก็ได้เครื่องเบอร์13ครับ เนี่ยครับอย่างที่เห็นรูปทรงเป็นแบบนี้นะฮะและขอบด้านข้างนะครับก็ จะเป็นพลาสติกนะฮะแต่ว่ามีทำลายเหมือนกับโลหะครับ เนี่ยครับก็ดูสวยดีนะฮะเนี่ยครับเล่นกับแสงนิดนึงทำลายคล้ายโลหะนะฮะสวยดีครับ ก็เดี๋ยว review เต็มๆสำหรับรุ่นนี้นะฮะ IQ X OZZY นะครับเดี๋ยวผมจะ review ให้ชมกันนะครับ เร็วๆนี้ฮะไม่นานเกินรอ